นะครับ มื้อนี้เฮาสิมาหว่านแห3 ศอกนะครับ นี่ 3 ศอกครับ นี่ครับ ได้เลยครับ นี่ เอามาส่วนหนึ่งครับ มาใส่นี่ครับ นี่ แล้วเฮาก็มาไล่นี่ครับ ให้มันส่ำกันสองส่วนนี่ครับ แหน้อยมันสิหว่านยากอยู่ครับ หว่านแฮงก็บ่ได้ครับ นี่ วันนี้ก็ยกไปข้างหน้าครับ แหน้อยหว่านง่ายอยู่ดอก แต่ว่ามันก็ยากอยู่ดอก โอ๊ย เว้าสลับไปสลับมาอยู่นะครับ นี่ ปึ้ง นี่ครับ มันก็สิบ่ค่อยแตกนะครับ เพราะว่ามันเป็นแหน้อยใช่ล่ะ นะครับ นี่ แล้วสิเล่นแบบหว่านใกล้ๆ นะครับ ถ้าเบิ่ง ผมสิหว่านใกล้ๆ นะครับ สิหว่านไปหม่องสุดแดงๆ แหน้อยนี่หว่านแบบใดก็ได้ดอกครับ นี่ครับ ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำเด้อครับ